สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกายลดหน้าท้องลดรอบเอวเร่งด่วนท่าง่ายๆ ออกได้ที่บ้าน ไม่ใช้อุปกรณ์ หุ่นก็ดีได้เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกินโปรตีนให้เพียงพอต่อวัน ไปค่ะทุกคนไปท่าแรกในการลดหน้าท้องบนแล้วก็ท้องล่างนะคะ ทุกคนแล้วก็ตามด้วยลดรอบเอว เอวเอส เอวบางนะคะ ทุกคนเอวกิ่วเอวคอดผู้ใดอยากให้อ่าอยากมีหน้าท้องแบบนี้ลองเฮ็ดนำกันนะคะ ไปค่ะทุกคนท่าแรกท่าแรกก็จะเป็นการลดหน้าท้องท้องบนท้องล่างทำข้างละสิบครั้งไปเลยจ้ะพี่น้องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปต่อท่าที่สองสิบเทือคือเก่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าที่สามนะคะไปสิบครั้งเหมือนเดิมอย่าลืมเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะไปต่อท่าที่ สี่นะคะทุกคนท่านี้เป็นการลด เฉพาะนะคะทุกคนก็คือเน้นๆก็คือมีเวลาน้อยนะคะทุกคนทำท่าเดียวก็ได้สำหรับคนที่อ่าในในเวลาที่เราเร่งรีบสำหรับท่านี้จะได้หน้าท้องร่องสิบเอ็ดแล้วก็ได้ เอล เอส นะคะทุกคนอ่ะไป สิบครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปท่าสุดท้ายท่าที่ท่าที่ห้าท่าลดเอวข้างใครที่แบบอ่าหน้าท้องเป็นราบอยู่แล้วอยากลดเอวเนาะอยากมีเอวเอส เอวเล็กลงเอวลดลงหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วทำท่านี้ได้เลยไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเควันนี้มาแบ่งปันท่าท่าออกกำลังกายลดหน้าท้องลดรอบเอวเร่งด่วนเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกินโปรตีนให้เพียงพอต่อวันนะคะโปรตีนถึงหุ่นของเราก็จะเปลี่ยนไวลีนไวนั่นเองเอาไปทำดูนะคะทุกคนคะ